ฮัลโหล วันนี้ พี่เอิญอ่ะจะมาเสนอเมนู แบล็คโกโก้นมสดเนาะเห็นชัดไหมมันจะเป็นโกโก้ที่เป็นสีแบบนี้ค่ะ เนี่ยสีดำไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีน้ำตาลธรรมดานะคะ แล้วตัวเนี้ยประโยชน์ของมันก็คือว่าอ่าคอเลสเตอรอลน้อยอ่าดูดซึมง่ายกว่า เพราะว่าเป็นแบบคือไม่ได้ผสมอะไรเลยเป็นโกโก้ pure ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าโอเค เดี๋ยวพี่เอิญเทใส่ ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ส่วนส่วนผสมทั้งหลายก็อยู่ในใต้คลิปเลื่อนดูกันเอาเองเนาะ อ่ะมาเดี๋ยวขอเลื่อน ใส่น้ำแข็ง โอเคนมสดลงไป โอเค แล้วก็ตามด้วย แบล็คโกโก้ของเราที่ตีไว้แล้วเนื้อเนียนมาก ว้าว ดูความเข้มข้นของโกโก้ร้านเรานะคะ เสร็จแล้วจ้า เป็นสีแบบนี้เลย สีแบล็คอย่างนี้เลยนะคะ คุณประโยชน์ล้วนๆเลยเนาะ แล้วก็บวกกับนมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ขอจบคลิปวันนี้นะคะ บ๊ายบาย